วินาทีแรกที่ผมใส่สตั๊ดตอน สิบ ขวบ คือจุดเริ่มต้นการเดินทางที่แสนพิเศษของผม
ดาวรุ่งเลิกเล่นไปอีกคนแล้ว ธีโอ วัลค็อต สปีดต้นแบบกระตุกจิตกระชากใจ เป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงระดับท็อปของลูกหนังผู้ดี ขึ้นเล่นชุดใหญ่เซาท์แฮมป์ตันตั้งแต่อายุ สิบหก เอง จากเซาท์แฮมป์ตันสู่อาร์เซนอล ติดทีมชาติตั้งแต่ยังหนุ่มไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันหก ตอนอายุ สิบเจ็ด เท่านั้น มันแปลกมาก เพราะไม่เคยเล่นพรีเมียร์สักนัด พี่ๆในทีมชาติยังงงเลยว่าไอ้หำนี่ใคร วัลค็อตถูกเจียระไนจากกุนซือสมองเพชรอาร์แซนเวนเกอร์ แล้วโดนทำนายทายทักจากเกจิลูกหนังว่าไอ้หมอนี่มันไปได้ไกลแน่นอน พี่ๆก็พร้อมใจกันปั้น แฟนๆก็เฝ้ารอวันเติบใหญ่ แต่ฟื้นไม่ไหวเจ็บบ่อยกระดูกแก้ว พักฟื้นจนหมดความมั่นใจ ไม่เคยกลับมาเป็นวีรบุรุษทางเรียบได้อีกเลย ย้ายไปที่เอเวอร์ตันก็ไม่เกิดสักที จนได้รับสมญานามดาวรุ่งตลอดกาล ก่อนที่จะได้กลับมายังบ้านเก่า หลังออกเดินทางมากว่า สิบห้า ปี จากเบอร์ สามสิบสอง แล้วโยกมา สิบสี่ บนหลังเสื้อที่มันมีความหมายมากมาย มันกดดันและมันเต็มไปด้วยความคาดหวัง วัลค็อตนี่อยู่โยงที่อาร์เซนอลถึง สิบสอง ปีเลยนะ แฟนๆปืนโตจะจดจำนายไว้เป็นความทรงจำดีๆ ความเร็วสูงกระชากได้แบบพุ่งๆ หลายประตูที่เขาทำได้ถือว่าตรึงตรา วันไหนพีคนี่สุดจัดประหลัดยกนิ้วให้นิ้วโป้งนะ วันไหนหายเอาคนทั้งเมืองมาช่วยกันค้นก็ไม่เจอ วันไหนเจอลิเวอร์พูลนี่วัลค็อตลูบปากบอกหวานเจี๊ยบ แกก็มีคนทั้งชอบและไม่ชอบ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ทำเป็นเล่นไปจะดีจะแย่รวมๆแล้ววัลค็อตกดให้อาร์เซนอลไปเป็นร้อยเม็ดเลยนะ แต่วัลค็อตกลับบอกตอนย้ายออกมาแล้วว่า
ผมจะไม่โกหกนะ ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยชอบฟุตบอลแล้ว เพราะผมมีฟอร์มที่ดี แต่ผมไม่ได้รับโอกาสเพียงพอ ผมอยากจะสนุกกับฟุตบอลอีกครั้ง แต่ผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นตอนที่ผมอยู่ที่อาร์เซนอล
ธีโอ วัลค็อต ดาวรุ่งตลอดกาลได้เลิกเล่นอย่างเป็นทางการแล้ว โอ้พระสงฆ์นี่จานก็ดูบอลมานานเหมือนกันนะ